ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้ำหวานครับผมบอมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพา
ลอยนะ
น้องน้ำหวานไปลงเล่นน้ำครับผมครับจนถึงอยู่กับพังปูเป้ครับน้องปูเป้ครับ
เอา
มาเป็นนะพี่เดี๋ยวนะ
เอานิ่งไหม
เดี๋ยวนะพี่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องเออครับผมเวลาสิบสี่นาฬิกาครับผมโอ้แม่นบอกครับบอกผิดครับ
เฮ้ย
สิบหกนาฬิกาครับผมบอมพี่น้องครับผม
เป็นเวลาเสียเสีย
เดี๋ยวนะพี่ เอาสั่งมาโชว์นี่ ครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับ พังปูเป้ครับกับคนโน่ครับผม
เอานี่
คนโน่ครับ
ครับผม
คนโน่หามาเลยนะครับคนโน่
ครับผมครับ
คนโน่สวัสดีครับคนโน่ครับ
สวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีจ้า
คนโน่ไหม
ครับผม
ครับเพิ่นก็สีมากันอยู่ครับผมเนี่ยนะครับตอนนี้ก็สีพาไปลงน้ำนะครับพี่น้อง
มันเข้าบ้านสิดิ
ตอนนี้ก็สีไปลงน้ำนะครับผม
เข้าบ้านกูกับเดี๋ยวบ้านมึงเอาไปปลูกที่กูไป
ไปคนโน่เฮาไปลงน้ำไป เอา
ตกกันเมื่อกัน
โตเร็ว
ร่างกายนี่ตกไปมากจะไปเฮ็ดกันดีนะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็พาสร้างไปลงน้ำเด้อครับ พี่น้องครับ
ครับผมพ่อพี่น้องตอนนี้ก็สี ไปเล่นน้ำนะครับผม
ครับ
ครับ ไปน้องไปบ้องไหน
ไปปองไหนก็ไป เอา
ไปบ้องนี่ไปย่างไปนี่ไปเนี่ย ครับผมตามมาพี่น้องเออครับผมเอาสร้างลงน้ำครับผม
บรรยากาศดีครับฝนตกถ้าจะเศร้าใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีแฮง เดี๋ยว
เอาบอกได้ เอาทางมาทางกับตามได้ละเอา ครับพ่อพี่น้องครับผมคนสีย่างตามด่างกันอยู่ครับผมพี่น้อง
ครับตอนนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำมูลบ้านเฮานะครับบ้านทลาดคัรับ
คร บผมบรรยากาศดีแล้วพี่น้องเออครับผม
ริมแม่นุ่ม ริมแม่น้ำมูล
ครับ
นี่ครับบรรยากาศแม่น้ำมูลบ้านเฮาครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง
ที่หมู่บ้านพระราชครับ
มีโอกาสกับพากันมาแวะเล่นได้เลยครับบ้านทาลาดตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีบ้านเฮา
ไปพาพุ่นเลย
นี่ก็สิพาเอาสร้างมาลงน้ำครับฮอดเวลาฮอดยามเขาแล้ว
บอกชื่อในตลาดน้องพี่
ลงน้ำ
ภาคกลางไปลงน้ำครับ
บรรยากาศริมฝั่งมูล
นี่ครับเพิ่นก็ย่างตามกันมาแต่ต่อยแล้วครับ
ครับ
โอ้บ่ได้ เอา ตักพิการ
เพิ่นกะสิยามมาท่านแน่พี่น้องเอ้ยครับผม ครับเพิ่นกะสิยามมาท่านแน่ครับผมกะสิยามสนอมหน่วยสนอมโตครับผม
ครับ โอ้บรรยากาศดีแห้งครับ
บรรยากาศดีแล้วพี่น้อง ที่หมู่บ้านพระราชของเราครับ
เป็นแม่นู่นแม่น้ำมูลเป็นไอ้ยังก็สองฝั่งได้เนาะ
แม่นครับผม เป็น
ฝั่งชุมพลกับสตึกครับฝั่งสุรินทร์กับบุรีรัมย์ครับ
ครับผมบอกง่ายๆครับชุมพลบุรีบอกง่ายๆครับสุรินทร์กับบุรีรัมย์ครับ
เออ สุรินทร์กับบุรีรัมย์ครับข้ามไปก็เป็นบุรีรัมย์ล่ะพี่น้อง
ครับ เป็นแม่น้ำคือว่าเป็นแม่น้ำนี่
แม่น้ำมูลก็ไหลคันว่ามาจากเทิงกับทางสตึกล่ะพี่น้อง
ครับผม
ไหลมาบ้านเฮาเนาะ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงทางลงแล้วครับผม
มาแล้วครับฮอดท่าลงแล้วเดี๋ยวสั่งสิลงน้ำไปเล่นน้ำกินน้ำ
ครับ ผม
ครับมาแล้วครับฮอดฟังทางลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่น้ำมูลเฮา เนี่ยเพิ่นก็ลงยางลงมาแล้ว มาเล่นน้ำเย็นๆครับพี่น้อง บ่ว่าแต่สร้างบ่ว่าแต่คนดอกคันถึกน้ำนี่โอ้ยเนาะ
เอาครับ
มันแดดร้อนเนาะ
ครับผมไปเย็นสบายครับผม
แต่บรรยากาศมันก็ดีครับตอนนี้
เอาเดี๋ยวเล่นโลกเล่นน้ำนี่เย็นครับมีความสุขครับผม
นี่ พวกน่ะดากเพิ่นตุ้ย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 ลงไปล่ะ มีโอกาสครับ มาเล่นกับสร้างได้เด้อครับมูลบ้านทลาดเด้อครับ มาเล่นกับสร้างได้เจ้าของสร้างก็บ่เคยห่วงหรอกครับให้แต่มีแขกมา นี่ครับสร้างก็ลงเล่นน้ำเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เล่นม่วนย่างไปเพิ่นสิไปกินน้ำเพิ่น กินน้ำอาบน้ำ บรรยากาศเพิ่นก็ดีดีแต่ตอนนี้ โอ้ใหญ่พี่น้องมูลบ้านผม มูลบ้านทลาด บรรยากาศเพิ่นก็ดีดี นี่ครับตอนนี้เพิ่นก็เอาสร้างกินน้ำเด้อ ครับมาเบิ่งเบิ่งนี่แต่สร้างสิเล่นน้ำม่วนๆให้เบิ่งนะเบิ่ง เพิ่นก็สิขัดเกลา ขี้คราบขี้ดอกขี้ดินให้มันหล่อนให้มัน ได้อยู่ สุขสำบายยามแลงยามมา ครับนี่ก็คือพังน้ำหวานกับพังปูเป้เด้อครับ โอ้ยเป็นเหรียญสองคนเพิ่น
ครับผมเย็นสบายพี่น้อง
ทั้งควานสร้างทั้งสร้างโอ้ยม่วนคักครับพี่น้องครับ พังน้ำหวานกับพังปูเป้ เพิ่นสนิทกันคัก ทั้งควานสร้างทั้งสร้างสนิทกันคือหยังนี่
มามา
อาบน้ำไม่สร้างครับสิได้เย็นๆทั้งควานสร้างทั้งสร้าง
ครับพี่น้อง น้ำยินดีครับผมพี่น้องเอ้ยครับผม มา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 พี่มา
เนี่ยเพิ่นเล่นน้ำเพิ่นก็สิมีแห้งเพิ่นก็สิหาวแหน่จักหน่อย เป็นธรรมชาติของช้างครับ
มามาพี่มาพี่มา เอา ครับผมพี่น้องแต่ผมมีร่างกายเป็น
นี่ก็ทำความ ทำสะอาดสร้างนะครับ ลูบๆถูๆไถๆคือคนล่ะครับ
ดูครับผม นะครับผม
เพื่อนน่ะเห็นเนาะเฮ้ยเป็นลิ้นเลย เพื่อนน่ะ เอ้ยเป็นตะมวนขึ้นอย่างนี้ บ่ว่าไปบ่ว่าแต่สร้างบ่ว่าแต่คนเนาะครับพี่น้อง คันถือน้ำนี่เอ้ย
มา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  มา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 
อยากให้แม่พ่อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดแวะผ่านมาทางนี้ก็มาแวะได้ครับบ้านท่าลาดครับ
ครับผมมาเบิ่งมาชมหน่อยครับผม
แมน อยู่
บ้านตลาด
บ่ไกลบ่ไกลดอกครับอยู่ตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อครับบ้านท่าลาด บ้านซื้อเอิ้นได้ซื้อบ้านนี่เขาฮู้จักหมดบ้านล่ะครับแถวนี้ หมู่บ้านสร้างแหล่งที่สองของจังหวัดสุรินทร์แม่นอพาน
นี่ครับผม ควนครับผม
เออควนควนควนบ่ผิดบ่ผิด <laughs> ควานสร้างเนาะโอ้
ผมก็อาบน้ำสร้างอาบน้ำนี่ควรอาบน้ำนี่ครับผมเย็นสบายพี่น้อง
แมน เพิ่นน่ะ ทั้งคนทั้งสร้างและพี่น้องเอ้ยจังแม่นถือกันคัก
เอ้ย มามามา
ถึงน้ำเย็น สร้างก็สีหาวแน่
ใจ เอา เอา
ตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ เพิ่นก็สิพาไป
อะไรบิน ครับผมเดี๋ยวน้ำแล้วก็เดี๋ยวไป ผูกครับผมไปผูกไว้มัดครับ
ครับตอนนี้ครับ เป็นอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาจะไปผูกไปไว้หม่องเก่า
ผมที่ไปจัง
แม่นครับก็สิเอาหญ้าไปไว้ให้เพิ่นยามแลงตลอดล่ะครับบ่ให้ขาดจักเที่ย ให้เพิ่นได้กินอยู่ดมสมบูรณ์
ครับ
ตามภาษา คนเลี้ยงช้างบ้านเฮาเนาะครับเพิ่นบ่ทรมานช้างจักเที่ย มีแต่ให้ช้างได้ดีมีแต่ให้ช้างกินสมบูรณ์ นี่ครับเพิ่นก็ตามกันมาครับ อาบน้ำให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว
ครับผมพ่อแม่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพังน้ำหวานด้วยเด้อครับผม สวัสดีคร
ครัับผม
บ